มาตรา หนึ่งเก้าสามทับสิบสี่ อายุความย่อมสะดุดหยุดลงในกรณีดังกล่าวต่อไปนี้ อนุ หนึ่ง ลูกหนี้รับสภาพหนี้ต่อเจ้าหนี้ตามสิทธิเรียกร้องโดยทำเป็นหนังสือรับสภาพหนี้ ชำระหนี้ให้บางส่วน ชำระดอกเบี้ย ให้ประกันหรือกระทำการใดๆอันปราศจากข้อสงสัย แสดงให้เห็นว่ายอมรับสภาพหนี้ตามสิทธิเรียกร้อง อนุ สอง เจ้าหนี้ได้ฟ้องคดีเพื่อตั้งหลักรักษาสิทธิเรียกร้อง หรือเพื่อให้ชำระหนี้ อนุ สาม เจ้าหนี้ได้ยื่นคำขอรับชำระหนี้โดยคดีล้มละลาย อนุ สี่ เจ้าหนี้ได้มอบคำพิพากษาให้อนุญาตตุลาการพิจารณา อนุ ห้า เจ้าหนี้ได้กระทำการอย่างอื่นอย่างใดอันมีผลเป็นอย่างเดียวกันกับการฟ้องคดี